สวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเสียงแห่งความสุขที่คุณเลือกได้
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปเชิญติดตามรับฟังรายการกระทรวงเกษตรสรรหามาเล่าค่ะ
จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบชลประทานในแปลงเกษตรกรรมนะครับ
อือฮึ
ซึ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาระบบชลประทานในแปลงเกษตรกรรมเนี่ยก็คือ พระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พศสองห้าห้าแปด นะครับ ซึ่งพระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อเพื่อเกษตรกรรม พศสองห้าห้าแปด เนี่ย ได้ให้ยกเลิกกฎหมายเดิมสามฉบับนะครับ ก็คือ หนึ่ง พระราชบัญญัติคันและคูน้ำ พศสองห้าศูนย์ห้า
อืม
สอง พระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อการเกษตรกรรม พศสองห้าหนึ่งเจ็ด และ สาม พระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับที่สอง พศสองห้าสามสี่ ครับ โดยมีเหตุผลเพื่อต้องการปรับปรุงกระบวนการในการจัดรูปที่ดินและการจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมเสียใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานทำการเกษตรในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ ปัจจุบัน ค่ะ
โดยจะลดขั้นตอนการดำเนินการอันเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานนะครับ และกำหนดมาตรการส่งเสริมให้ประชาชน และก็องค์การองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะมาดูสาระสำคัญตามพระราชบัญญัติจัดรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม พศสองห้าแปด
ค่ะ
ด้านของการมีส่วนร่วมของเจ้าของที่ดินในการจัดระบบน้ำเพื่อเกษตรกรรมนะครับ
อือฮึ
ก็จะให้เกษตรกรเจ้าของที่ดินเนี่ยสามารถร้องขอให้รัฐเข้ามาดำเนินการ
อืม
จัดระบบน้ำในโครงการในพื้นที่ได้
อืม ค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่เนตแทรกนิดหนึ่งว่า เกษตรกรเจ้าของที่ดินน่ะค่ะ จำเป็นไหมคะว่าจะต้องมีที่ดินจำนวนกี่ไร่ หรือ
อ๋อไม่ครับ
ต้องมีปริมาณเท่าไรถึงสามารถจะ
ไม่ไม่ครับหมายหมายถึงก็อ่าส่วนใหญ่ที่ที่ได้ทำอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นที่เอ่อสวนอ่าที่นาสวนยางสวนปาล์มอะไรพวกนี้ก็รวมๆกันหลายๆเจ้าใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ระบุ
อาก็คือไม่ได้ระบุนะอ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
แล้วก็เจ้าของที่ดินเนี่ยต้องสมัครใจยินยอมให้ดำเนินการจัดทำระบบชลประทาน
อืม
โดยจะมีการอ่าอ่ามีหนังสือยินยอมเนี่ยให้เซ็น
ค่ะ เหมือนเอกสารให้ให้ให้รับรู้ซึ่งกันและกันว่าโอเคนะทางการทำให้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
แต่ว่าคุณก็ต้องยินยอมให้ทางการเข้าไปปฏิบัติการอะไรบางอย่างค่ะ
ครับ ซึ่งซึ่งของเราเนี่ยจะไม่มีการเวนคืนที่ดินนะครับ ก็จะจะขอใช้ที่ของเกษตรกรนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีการจัดตั้งคณะกรรมการจัดระบบน้ำชุมชนโดยคัดเลือกกันเองจากตัวแทนเกษตรกรเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เพื่อเป็นตัวแทนของเกษตรกร ร่วมกันกำหนดแนวคูส่งน้ำ
อืม
ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ จะมีการจำกัดการใช้ที่ดินนิดนึง ก็คือ การใช้ที่ดินเพื่อประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรเนี่ย จะต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการจัดรูปที่ดินกลาง
อื มค่ะ
คือถ้าจะใช้อย่างอื่นเนี่ยต้องขอก่อน
อาทิเช่นค่ะ อาทิเช่น อาทิเช่นเผื่อเขานึกไม่ออก <chuckles>
อาทิเช่นจะทำ ทำ เอ่อ สร้างที่พักอาศัย
อา
สร้างโรงงานอุตสาหกรรมอะไรแบบนี้
อาค่ะ นึกออกแล้ว
ก็คือจะจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจาก
อืม
เกษตรกรรม
เหมือนพอทำแล้ว เอ่อ ดูแล้วมันเหมือนน่าจะเช็กอิน ทำ resort ขึ้นมาแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
อาโอเค เดี๋ยว เห็น เห็นภาพแล้ว
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ เจ้าของที่ดินเนี่ยจะต้อง เอ่อ เกษตรกรในโครงการเนี่ยจะต้องร่วมชำระค่าก่อสร้าง
อือฮึ
ซึ่งสำหรับงานจัดระบบน้ำเนี่ยจะคิดร้อยละสิบ
อือฮึ
ของ เอ่อ ค่าก่อสร้างโครงการ แต่ก็สามารถนำราคาประเมินของที่ดิน
ค่ะ
ที่เราเอานำมาทำคูส่งน้ำเนี่ย
ค่ะ
มาหักลบกันได้
อา
ครับ
ซึ่งบางพื้นที่อาจจะไม่จำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย เพื่อถ้าเกิดว่าเรามาหักลบกันแล้วราคากับที่เราได้ก่อสร้างไปเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะ เพื่อเป็นความรู้เดี๋ยวตกใจว่า เอ๊ะ สิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
ของการบริหารจัดการ ค่ะ
แล้วก็เจ้าของที่ดินเนี่ย เอ่อ หรือเกษตรกรเนี่ย ร่วมกันบำรุงรักษาและซ่อมแซมระบบชลประทานนะครับอันนี้จะเป็นสำหรับงานจัดระบบน้ำ
อืมค่ะ